โอเคครับผม สวัสดีครับกลับมาในเกม Battle Cat ครับ วันนี้ผมจะมาเคลียร์อีเวนต์ของโรงเรียนแมวใจเต้นครับผม ตอนนี้มี 2 ด่านครับ ฤดูกาลที่ 1 แล้วก็ฤดูกาลที่ 2 ครับผม มาเคลียร์ทั้ง 2 ด่านเลยแล้วกันนะครับ จะได้ไวๆหน่อยครับผม โอเคครับ ด่านแรกครับ หมายถึงฤดูกาลแรกครับผม วันไปโรงเรียนครับ อ่ะโอเคครับผม ตอนนี้อยู่กับด่านที่ 18 ครับผม ไม่มีหนังสือเรียนครับ อ่ะไปเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ จะได้จบครับผม แล้วก็จะแอบมาฟาร์มด้วยเนาะ มาไม่ยากครับไม่ยากไม่ยาก ว่ายน้ำไหมครับผม ไปจัดการให้หน่อยเลยน้อง เออตีไปตีไป แล้วก็รถไฟครับ ชนหน่อย นั่นแหละดีมากครับผม สิงโตครับวิ่งไปครับ ชิวๆไม่ยาก โอเค มีเจ้าอูฐเนาะ เอาไปไปว่ายน้ำไปเพิ่มครับ สิงโตไปครับ มันตีไม่ค่อยแรงอ่ะ เราก็เคลียร์ชิวๆเนาะ โอเค ตีไปตีไป ปล่อยบาฮามุดได้ก็เคลียร์แล้วครับ โอเคครับบาฮามุดไปครับ จบละเนี่ยแค่นี้ก็จบละบึ้ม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 โดนระเบิดไป เก่งมากบาฮามุดคุง จบบ้านเลยจบบ้านเลยจบบ้านเลย โอเค เล่นดาวตำนานยังยากกว่าครับ อันเนี้ย โอเคครับผมได้มาเป็นจดหมายรัก3อันครับ ด่านที่19ครับผมทำความสะอาดกับเธอครับ อะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ โอเค รถไฟไปครับผมชนหน่อยดีมากน้อง แล้วก็ว่ายน้ำไปครับ เดี๋ยวเราปล่อยบาฮามุดครับผม น่าจะเคลียร์ได้ไวๆอยู่ครับ บาฮามุดไปเลยแล้วกันนะครับ ไหนๆเจ้าสล็อตมันก็ตีละ บึ้มบึ้มดีมากน้อง แล้วก็ว่ายน้ำไปเพิ่มครับผม ตีไปตีไปตีไปเคลียร์ยังเคลียร์จบแล้วครับ จบบ้านเลยจบบ้านเลยจบบ้านเลย แล้วก็รถไฟไปเพิ่มครับผม จบจบโอเคครับ เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยครับ รอบนี้ได้มาเท่าไหร่ครับ ได้มา2ครับ ไปต่อครับ ผมจำผิดแฮะ ด่านนี้เป็นด่านที่18ครับ โอเค ด่านแรกเป็นด่านที่16ครับ ด่านแรกที่เล่นเนาะ <laughs> หมื่นครับหมื่นหมื่นหมื่นรถไฟไปชนครับผม โอเคครับว่ายน้ำไปครับ ไปจัดการให้หน่อยเร็ว อ่ะ สุดท้ายน่าจะต้องใช้วิตามินครับ จะได้เคลียร์เลยเนาะ ขี้เกียจมารอครับ อ่ะไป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 รีบไปรีบไปรีบไป ถ้าปล่อยบาฮามุดได้ก็ชนะแล้วครับ บาฮามุดไปครับ ตบ ปั๊มปั๊มปั๊มเรียบร้อย ไปครับ เจ้าซูชิไปเพิ่มครับผม แล้วก็รถไฟไปครับ ชน ดีมาก ว่ายน้ำไป สิงโตไปครับ อ่ะ เจ้าอย่างลบไปรัวๆครับผม จัดการหน่อยเร็วบาฮามุดดีมากน้อง เยี่ยมมาก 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 รีบไปเคลียร์เจ้าราชาปีศาจครับผม จะได้ไปด่านต่อไปครับ ตบเลยน้อง เออ ดีมากครับผม ไปไปไปสิงโตไปครับ รีบเคลียร์ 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 เอาปืนใหญ่ไปก่อนครับผม อ่ะ ตีไป ตีไป ดีมากบาฮามุด เดี๋ยวอีกรอบหนึ่งบาฮามุดสวยครับ โอเคครับ ราชาปีศาจไปแล้วครับผม จบบ้านเลย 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 ไม่ยาก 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 แล้วก็ไม่ง่ายครับผม อ่ะ เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยครับ ได้มาเป็น จดหมายรัก2ครับ มาครับ ด่านที่19ครับ ช่วงติวสอบล้มเหลวครับผม บาฮามุดไปเลยแล้วกันนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าจะมีตัวอะไรออกมาครับผม ไม่มีหรอ โอเค ถ้าไม่มีก็ชิวๆนะ จบเรียบร้อยครับ เคลียร์เป็นที่เรียบร้อยครับ ได้มาเป็น จดหมายรัก2ครับ อ่ะแล้วก็มาอยู่ที่ด่านสุดท้ายครับผมเกรดแล้วแต่พระเจ้าครับ นายจะบอกว่าพระเจ้าเป็นคนกำหนดเกรดของเรางั้นเหรอ ไม่สิเกรดอยู่ที่คุณครูไม่ใช่เหรอไปครับรถไฟไปครับผมชนหน่อยเร็ว แปะโอเคครับประมาณนี้ครับเดี๋ยวรอบาฮามุดดีกว่าครับผมว่ายน้ำไปครับ อ่ะไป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 รีบไปเคลียร์รีบไปเคลียร์รีบไปเคลียร์จะได้ปล่อยบาฮามุดครับ หาตังมาเอาตังเข้าบ้านมาอีกนิดนึงอีกทีนึงเร็ว เร็ว เร็ว ว่ายน้ำไปเพิ่มครับบาฮามุดยังไม่ได้เลย เจ้าเอเลี่ยนเนาะเอเลี่ยนหน้าครับไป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 ชนหน่อยสิงโตดีมากสิงโตก็แย่ครับรถไฟครับผมไปครับบามุดครับ ไหนดูซิว่าจะเก่งไหมบามุดดีมากครับ จะโดนกัดไหมเนี่ย โดนจนได้ครับบึ้มบึ้มไปน้อง โอเคครับผมตีไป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  เจ้า ซูชิไปครับผมตีไปบามุดโหมันมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นไปเอาไม่เป็นไรครับบามุดมันเก่งอยู่ครับผมโอเคแค่นี้ก็เคลียร์ได้ครับจบบ้านเลยจบบ้านเลยจบบ้านเลยเดี๋ยวเอา คอมโบป้องกันมาด้วยเนาะจะได้เคลียร์ง่ายๆหน่อยครับ จบเลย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 น่าจะเคลียร์แล้วครับผมเคลียร์บ้านเลยเคลียร์บ้านเลยเคลียร์บ้านเลย เอาปืนใหญ่ไปครับผมจบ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 เคลียร์มาที่เรียบร้อยครับดูซิว่าได้มาเป็นอะไรบ้างครับผมได้มาเป็นจดหมายรัก3ครับแล้วก็30กระป๋องแมวครับมาต่อที่ฤดูกาลที่2ครับเทศกาลจังหวะหัวใจครับผม มาครับผมด่านที่1ครับอุ๊ยเป็นด่านที่ทำคะแนนด้วยแฮะ ได้เป็นจดหมายรัก2อันครับเร่งความเร็ว1ครับผม ด่านแรกครับผมไม่ได้นอนเป็นวันๆครับ มา ไม่ยากเท่าไรดูซิว่าจะมีกี่ด่าน โอเคมาครับผมแล้วก็ปล่อยใครไปก่อนดีอ่ะสิงโตแล้วกันนะครับน่าจะเคลียร์ไวสุดครับผม ไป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 ต้องมีตัวบึ้มมานั่นแหละแล้วก็รถไฟไปครับผมรีบเคลียร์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  โอเคครับสิงโตไปเพิ่มครับ จบเป็นที่เรียบร้อยครับได้มาเป็น เรื่องความเร็วและจดหมายรักจดหมายรักครับผมไปต่อครับ ด่านที่2ครับผมเพื่อนร่วมงานคาเฟ่ครับ มาใครดีรถไฟแล้วกันนะครับจบเลยบึ้ม โอ้โหยังจะเหลือ1ไว้อีก แย่สุดๆครับสิงโตไปจัดการให้หน่อยเลยน้อง นั่นแหละติดไปติดไปดีมากครับดีมากครับบาฮามุดเลยแล้วกันนะครับจะได้เคลียร์ไวๆหน่อยครับผมชนได้มาเป็นอะไรบ้างครับผม CPU จดหมายแล้วก็จดหมายครับ ด่านที่3ครับมือแตะเช็คครับผมมา เอาเจ้าว่ายน้ำไปเลยแล้วกันนะครับ จัดการให้หน่อยเร็วน้องน่าจะแตกอยู่มั้ง ก็เลือดไม่ลดเยอะเท่าไหร่ครับ สิงโตจัดการให้หน่อยเร็ว อ่ะรถไฟครับผมไปชน มีเจ้าช้างด้วยแฮะบาฮามุดครับจบเลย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 รีบเคลียร์รีบเคลียร์โอเคครับน่าจะเคลียร์แล้วครับผมอ่ะเคลียร์เป็นที่เรียบร้อยครับภารกิจผ่านด้วยแฮะ ได้มาเป็นเศรษฐีแล้วก็จดหมายครับจดหมายครับด่านที่4ครับผมบินที่คิดผิดครับ ฮะมันเกี่ยวกับโรงเรียนเหรอบินเนี่ย น่าจะเกี่ยวเหรอมั้งใช่ละมั้งไปจัดการหน่อยเร็วน้องตีไปครับนั่นแหละนั่นแหละ ตีไปตีไปเจ้ารถไฟครับผม ชน ไปไหมโอเคไปได้บาฮามุดมาก็จบแล้วครับบึ้ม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 อย่างชอบเลยครับบาฮามุดระเบิดเนี่ย โคตรเจ๋งโอเคครับผมจบเป็นที่เรียบร้อยครับได้มาเป็นส้มยิงจดหมายครับจดหมายครับอ่ะมาครับด่านที่5ปะน่าจะใช่มั้งระฆังเตือนหมดเวลาครับเอ้ยหมดเวลาอะไรระฆังเตือนหมดวันมั่วซั่วจริงๆเลยไปครับรถไฟครับ ชนโอเคว่ายน้ำไปครับผมบึ้มมาว่ายน้ำ น่าจะไหวอยู่มั้งถ้าปล่อยบาฮามุดได้อะแค่นั้นก็ชิวเกินจริงๆไม่จำเป็นต้องปล่อยบาฮามุดด้วยซ้ำไปบ้าง ไปครับสิงโตไปครับผมเฮ้ยเยอะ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 เคลียร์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 จบแล้ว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 รีบไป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  โอเคครับผมน่าจะจบแล้วครับเคลียร์ไปที่เรียบร้อยครับผมได้มาเป็น งานแมวครับแล้วก็จดหมายรักครับจดหมายรักครับ มาครับผมด่านสุดท้ายครับด่านที่6ครับผม เก็บล้างหลังเทศกาลโรงเรียนครับ รถไฟไปครับผมชนหน่อยเร็ว แปะโอเค แล้วก็บาฮามุดครับ ชิวๆดิถ้ามาแล้วได้บาฮามุดเลยอ่ะจบเลยจบเลยบาฮามุดเก่งอยู่แล้วบึ้มบึ้มดีมากน้องโอเคเรียบร้อย ชิวๆครับไปครับสิงโตไปครับขวางให้บาฮามุดหน่อยเร็ว โอเคชิวๆครับจบเลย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  ประมาณนี้ครับผมรถไฟไปครับ ชน บึ้ม จบเป็นที่เรียบร้อยครับผม ได้มาเป็นอะไรครับเรดาร์สมบัติครับแล้วก็จดหมายรักครับจดหมายรักครับแล้วก็30กระป๋องแมวครับผม ด่านนี้มีทั้งหมด4มงกุฎเลยเนาะเดี๋ยวผมขอไปเคลียร์มงกุฎแป๊บหนึ่งครับ อ่ะจบมงกุฎที่2ครับไปเรดาร์สมบัติ จดหมายจดหมายแล้วก็30กระป๋องแมวครับแล้วก็จบมงกุฎที่3ครับผมเรดาร์แล้วก็จดหมายจดหมายครับกับ30กระป๋องแมวครับ แล้วก็มาอยู่ในมงกุฎที่4ด่านสุดท้ายครับมา จะได้จบแล้วก็ไปนอนครับผมยังขี้เกียจตัดคลิปอยู่เลยครับผมเนี่ย โอเคครับเอาไปครับเจ้าเต่าไปครับผมแล้วก็น้องสลามครับไปงับสักทีสิ งำดีมากครับน้องโอเคประมาณนี้ครับเอากอริลลามาแฮะ ไม่ได้เอาตัวตบดำมาด้วยดิเยี่ยละเอาไม่เป็นไรครับไม่ใช่ปัญหาอะไรครับไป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 ปล่อยใครได้ก็ปล่อยไปครับ โอเคไปไปเร็วทุกคนไปจัดการมาให้หน่อยเร็ว อ่ะเดี๋ยวเราปล่อยบาฮาวุธได้ก็น่าจะชิวๆแล้วครับ มาเร็วมาเร็วเร็วฟาร์มตังฟาร์มตังฟาร์มตังหาตังปล่อยบาฮาวุธครับ ตีไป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 โอเคครับได้อยู่ครับสลามไปครับน้อง บาฮามุดครับจัดการหน่อยเร็ว ดีมากครับผมเจ้าเต่าไปครับ ตบไปบาฮามุดบึ้มดีมากครับผมเจ้าเต่าไปเร็วๆไปขวางหน่อยเร็วนั่นแหละเยี่ยมมากครับต่อไปบาฮามุดโอเคประมาณนี้ครับผมมาแล้วจะตกปัญหาครับ รีบเคลียร์เลยรีบเคลียร์รีบเคลียร์เลยปืนใหญ่ไปก่อนครับผมอย่าตี wave ดิโอเคได้อยู่ครับ ลด damage มันดีมากน้องบาวุธต่อไปสวยงามครับผมน่าจะใกล้เคลียร์แล้วครับ อย่านะบาวุธอย่าเพิ่งไปนะบาวุธอย่าเพิ่งน้องสวยโอเคครับจบบ้านมาเลยจบบ้านมาเลย อ่ะน่าจะเคลียร์หมดแล้วครับผมเนี่ยไม่มีอะไรให้เคลียร์ละ เหลือแค่ด่านที่มันมาช่วงเสาร์อาทิตย์เนาะ ไม่ทันเล่นครับผม โอเคครับจบเป็นที่เรียบร้อยครับ ได้มาเป็นเรดาร์สมบัติครับ แล้วก็จดหมายรักครับ จดหมายรักครับ แล้วก็30กระป๋องแมวครับอ่ะคลิปนี้ผมขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ เรามาเปิดกาชาอีเวนต์ของโรงเรียนแมวใจเต้นกันดีกว่าครับ มีทั้งหมด 127 ใบครับผม เปิดยาวๆครับ อ่ะ ผมอาจจะตัดเนาะ มันยาวเกินไปอ่ะ มีแมวทั้งหมดอยู่ 4 ตัวครับ เป็นแมวที่แบบอัปเกรดปกติไม่ได้ครับ ต้องใช้ตัวซ้ำในการอัพครับผม อ่ะเดี๋ยวผมไปเปิดเลยแล้วกันนะครับ ให้ครบ 127 ใบครับผม ไปครับ10 ใบแรกครับผม อ่ะ ถ้าจะให้หวังจริงๆ ผมหวังพวกไอเทมมากกว่าเนาะ ก็เอาแมวมาก็ได้ครับ ถือว่าอัพ rank แมวด้วย เอาไปยาวๆเลยครับผม ไปเพิ่มครับ อยากได้พวกไอเทมมา อยากได้พวกไอเทมมา ไอเทมที่ต้องการสุดๆเลยครับช่วงนี้ มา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 ไม่เอา XP โอ้โห XP ได้มารัวๆเลยครับเมื่อกี้ เดี๋ยวไปอัปเกรดแมวดีกว่าครับปะเอาไปก่อนเลยครับ ได้มา 15 ตัวครับผม ใช้ไปเลย นี่เน่30เลยทีเดียวครับ อีกตัวหนึ่งครับ เจ้านี่ครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับ ไป 13 ตัว ใส่เข้าไป โอเค ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ผมขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ